เพียงคำเดียวที่ปรารถนา ชื่นเวลาใจภาวะภวัง อยากฟังจากปากดวงใจ คำคำนี้ อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อเดียว แต่ถ้าเป็นฉบับเต็มของเพียงคำเดียว นะครับจะต้องเพลงท่อนหลังจะต้องร้องยามถามเจ้ายังเคย อันนั้นเดี๋ยวบอกกันครับ โอ้ยฟังฟังแล้วมันชวนหลับ <laughs> ชวนชวน เพราะครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงไฮไลท์ของอาจารย์เทพ ก็จะมีคีรีบูนบิน นะฮะพวกนี้เพลงเพราะๆทั้งนั้นก็นึกถึงอาจารย์ท่าน รุ่นอาจารย์เทพตายตอนที่เรากำลังเรียนรุ่นสองพอดี นะเราก็มีการไว้อะไรในภาพในอดีตเรายังมีเก็บไว้นะครับ คิวต่อไป ก็เป็นใครไม่รู้ จะเป็นพระรามแปดหรือเปล่า นะฮะก็ ใครก็ ไม่เป็นไรครับแล้วก็ทิ้ง เสียงเพลงอันไพเราะเอาไว้ให้เรา ให้ลูกหลานท่านได้ฟังกันได้ร้องนะครับลิขสิทธิ์พี่ร้องตามสบายครับนะฮะถ้าเขามีจดหมายพี่ก็ให้เงินเข้าไปหมื่นนึง อ๋อลิขสิทธิ์เขาจะไปเก็บในขณะที่พี่ไปงานแล้วพี่ร้องยามทักเขาจะไม่ทำไม่รบกวนบทเพลงที่พี่กำลังร้อง นะฮะ อีกเจ็ดวันเท่านั้นมันจะมีจดหมายปิดผนึกไปให้ เรียนคุณได้ทำการร้องเพลงจากเพลงนี้ซึ่งเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ขอให้ติดต่อทางบริษัทเพื่อ ลิขสิทธิ์ทางปัญญาด่วน นะพร้อมกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทใส่ไป <laughs> ไม่โดนหรอกครับไม่โดนนะฮะยกเว้น สุนทราภรณ์ นะฮะสุนทราภรณ์ นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ว่าเขาแต่มันต้องดูรายละเอียดของกฎหมายถ้าเป็นอย่างแม่สมศรีร้องโดน ถ้าเผื่อเป็นพี่พี่ร้องไม่โดน เพราะว่าพี่ไม่ใช่บุคคลสาธารณะในด้านของเพลงนะทุกคนร้องเพลงได้หมด ยกเว้น มันไปเจอพี่โดยบังเอิญพี่ร้องเพลงสุนทราภรณ์แล้วพี่ได้รางวัลห้าพัน มันก็เลยลักไก่พี่เอามาหน่อยมาแบ่งกัน นะฮะโอเคครับเดี๋ยวช่วงเช้าเราเรียนไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะรำลึกถึง ปาลีสวรีประกาศปากาพันธ์กันในตอนบ่ายหลังจากทานข้าวไปแล้วอาจารย์เทพทานข้าวไหมครับอาจารย์ เอาหน่อยนะโอเค อันนี้ว่างไว้ก่อนอันนี้ว่างไว้ช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อน <laughs> พี่มองอะไรแล้วพี่ไปมองสิโถ่เอ้ยเดี๋ยวก็มาอีกยุ่ง โอเคครับวันนี้เราช่วงเช้าเราสนุกกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวตอนบ่าย ในศาสตร์ร้องเพลงเรายังมีอีกเยอะแล้วเดี๋ยวตอนบ่าย ผมจะสอน การมองการดูโน้ตซึ่งผมมีแนบไว้นั่น การจะดูยังไงให้เป็นคีย์อะไร คีย์อะไร บางคน บางคนเจอโน้ต นะฮะไปเจอคาราโอเกะคีย์ F นะครับอันนี้เป็นไกด์ให้ก่อน กับบางคนไปเจอ F แล้วมี M ฮะ ถามว่าเป็นคีย์เดียวกันไหม คนละคีย์นะครับ คนละคีย์อย่าคิดว่าเขียนเหมือนกันต่างกันที่ตรง M นะครับ คนละคีย์กันนะครับแต่เดี๋ยวบ่ายเราจะรู้ว่าเฮ้ยที่มาที่ไปคีย์อย่างเงี้ย เราจะมองพี่ต้องมองให้ออกว่ามันเป็นคีย์อะไรเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปติดต่อวัดเทวราชกุญชรขอข้าวมาให้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ฮะข้าวจาก นิตยาไก่ย่างครับ พูดเล่นๆอ่าลี่เอ้ย เอาข้าวมาถวายแล้ว หิวแล้วโว้ย อ่าแจกวันนี้คุณก้อยเป็นธุระให้ นะฮะในขณะที่พี่รับประทานข้าวพี่มองหน้าเพื่อนๆไว้ให้ดีในโต๊ะของพี่ เพราะบ่ายนี้เราจะแตกกลุ่ม นะครับแตกกลุ่มจากนี้ไปนะครับ อิ่มอร่อยกับอาหารกลางวันครับเชิญครับ